นี่จ้าพี่น้อง บวบที่เฮาเก็บฝักเพิ่นไว้ถ่าแจกเมล็ดพันธุ์เด้อจ้า เนี่ยจ้า ตอนนี้เพิ่นกะแก่แล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะตัดเลยเนาะจ้า สี่หน่วยเด้อจ้าพี่น้อง ที่เพิ่นแก่แล้วจ้า ค่ะ ก็มีทางในเพิ่นอีกเด้อจ้า นี่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่จ้า เนี่ยค่ะ จ้ะ
แขนอยู่นี่แหม
เนี่ยจ้าพี่น้อง เฮาก็ได้เก็บฝักบวบแล้วเนาะจ้า ได้ทั้งหมดสี่ฝักเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮากะ ถ้าพี่น้องคนใดสนใจกะ กดติดตามไว้เด้อจ้า เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเฮาจะมาโพสต์แจกเนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบวบอีกแล้วเด้อจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง บวบที่เฮาปลูกไว้ก็จะมีหลายสายพันธุ์เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบวบหอมยาวเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ ยาวคักจ้าพี่น้อง ตัวนี้เฮากะจะเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นเด้อจ้า เนี่ยค่ะ เฮาก็จะปล่อยให้เพิ่นแก่เด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ พาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะ เนี่ยจ้าพี่น้อง ประมาณเมตรหนึ่งเด้อจ้ะ ความยาวของเพิ่นจ้ะ ส่วนตัวนั่น เนี่ยค่ะพี่น้อง หน่วยยาวคักเด้อจ้ะ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบเมตร 20 เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อันนี้เฮาก็จะเก็บไว้ถ่าเฮ็ดพันธุ์จ้ะ คัดพันธุ์เพิ่นไว้จ้ะ อันนี้ก็จะมีแบบนี้อีกเด้อจ้ะ อันนี้ก็บวบหอมยาวเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขดอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องมาเก็บกันเลยเด้อจ้า
เก็บไม่ได้
เนี่ยค่ะ บวบเฮาก็จะปลูกไว้หลายสายพันธุ์เด้อจ้าพี่น้อง ทั้งบวบหอมยาว แล้วก็มีพันธุ์สั้น สั้นประมาณข้อมือนี่เด้อจ้า แล้วก็จะมียาวประมาณศอกเด้อจ้า หน่วยนี้เพิ่นก็ขดอยู่เทิงสแลมเด้อจ้าพี่น้อง
เสียลงได้บ่ มันขดอะ
เราก็จะค่อยๆ ดึงมาเด้อจ้า นะคะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ยาวเกือบเมตรเลยเด้อจ้ะ หน่วยเดียวกะเต็มจานแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อ่ะ คล้องคอไว้ ก็จะมีพันธุ์นี้อีกเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บก่อนเด้อจ้ะ
เก็บง่าย อ๋อ ลงง่ายกว่า โอ้
นะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สั้นนะจ้ะพี่น้อง
อันนี้คือมันตรง มันยาวได้อีกเด้
นะจ้ะ
แต่ก็เอารถเนาะ
ทางนี้ก็จะมีอีกเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบวบหอมยาวเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
พอกิน คันบ่ซั้นมันสิเบา
เนี่ยจ้ะพี่น้อง ยาวคักเด้อจ้ะ
จริงๆ ยาวกว่านี้อีก
บวบก็มีให้กินอยู่เรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีสองหน่วยด้วยจ้ะ จะตัดใบออก ขอถ่ายรูป จ้ะ พันธุ์นี้เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่นไว้หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อแบ่งปันให้พี่น้องที่อยากได้ลองไปปลูกเนาะจ้ะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เอาลงแล้ว มันไม่มา
พันธุ์นี้ฝักเพิ่นก็จะสวยเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลย เนี่ยค่ะ เฮาก็เลยจะคัดพันธุ์เพิ่นไว้ถ้าแจกพี่น้องเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นก็จะบ่ยาวบ่สั้นจนเกินไปเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
นี่มีอีกลูกหนึ่ง พู้นน่ะ เอาบ่
เครือเดียวจ้ะพี่น้อง อันนี้ไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นก็ได้จ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ที่เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เตรียมถ้าแจกพี่น้องเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นกะเป็นสีน้ำตาลแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็น่าจะได้เม็ดหลายอยู่เด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ มีข้างในอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดสนใจกะกดติดตามไว้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าช่วงใดที่เฮาตัดพร้อมแจกแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะมาลงคลิปแจกเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ
คือมันมีเครือเดียวเด้
เนี่ยค่ะพี่น้อง บวบเฮากะจะปลูกไว้หลายพันธุ์จ้ะ พันธุ์สั้น พันธุ์กลาง แล้วก็พันธุ์ยาวเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพันธุ์ที่เฮาคัดไว้เนี่ยจ้ะ ก็จะเป็นพันธุ์กลางเด้อจ้ะพี่น้อง หน่วยเพิ่นก็จะยาวพอดีจ้ะ บ่สั้นบ่ยาวจนเกินไปเด้อจ้ะ พี่น้องบางคนก็สามารถไปปลูกขายได้เด้อจ้ะ สำหรับพันธุ์นี้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ ดกจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเฮาเก็บบ่ทันเนาะจ้ะ ก็จะมีสองหน่วยเด้อจ้ะ อยู่ทางหลังอะจ้ะ เฮาก็จะปล่อยเพิ่นแก่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ที่เก็บได้มื้อนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปแบ่งพี่อยู่ทำงานกินเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็กินบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ
ก็ไปเบิ่งหน่อยนั่น นั่นน่ะ
ส่วนบวบหอมยาวเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะรอเพิ่นแก่เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ เลยจ้ะ ยาวคักจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ เมล็ดพันธุ์มีหลายเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะทยอยแห้งทยอยแก่เด้อจ้ะ ตัวใดที่เพิ่นแห้งก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาทยอยแจกพี่น้องไปปลูกเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้าพี่น้อง บวบที่เราเก็บได้เนาะจ้ะ เพื่อเตรียมแจกเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ได้ทั้งหมดสี่หน่วยเด้อจ้ะ ตัวเนี้ยก็ถือว่าดกอยู่เด้อจ้า พันธุ์เนี่ยจ้ะ แล้วก็ฝักเพิ่นก็ขนาดก็พอดีเนาะจ้ะ ก็เหมาะกับที่จะปลูกกินแล้วก็ปลูกขายได้เด้อจ้าพี่น้อง เม็ดพันธุ์เราก็บ่ต้องได้ซื้อบ่อยๆ เนาะจ้ะ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไปได้เนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ หน่วยเพิ่นเด้อจ้าพี่น้อง มีให้เก็บทุกมื้อจ้าพี่น้องเนี่ยค่ะ เนี่ยจ้ะ หน่วยเพิ่นก็จะพอดีเนาะจ้ะ ประมาณศอกหนึ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง มีตรงนี้อีกเนาะจ้ะ ตรงนี้เราบ่เห็นจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เครือเพิ่นเลื้อยมาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็พอกินแล้วเนาะจ้ะ เมล็ดพันธุ์เฮากะน่าจะมีหลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เพราะว่าบางหน่วยเฮามองบ่เห็นเนี่ยจ้ะพี่น้อง เฮาเก็บบ่ทัน มันใหญ่ก่อน เฮากะจะปล่อยเพิ่นเนี่ยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ อันนี้เพิ่นค้างอยู่เทิงสแลนเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ มีอีกหน่วยหนึ่งเด้อจ้ะ อยู่ตรงนี้จ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เมล็ดพันธุ์เฮากะจะมีพอได้แจกอยู่เด้อจ้ะ ถ้าพี่น้องคนใดสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์กะกดติดตามไว้เด้อจ้ะ เดี๋ยวถ้าตากเมล็ดพันธุ์แล้วก็แพ็คเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาลงคลิปโพสต์แจกเนาะจ้ะ ค่ะ หลายอยู่เด้อจ้ะ หน่วยใหญ่จ้ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า